อาจารย์คิดยังไงกับคนที่บอกว่าต่อให้เงิน fiat จะไม่ได้ back ด้วยทองคำก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่ามัน back ด้วยนิวเคลียร์
ก็จริงก็นั่นคือสาเหตุที่ทำไมดอลลาร์ถึงใช้อยู่ทุกวันนี้ได้ เพราะว่าถ้าเราปฏิเสธไม่ใช้ดอลลาร์สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสงครามจะมาเยือนถึงประเทศของเรา เราก็จะเห็นหลายประเทศที่เรียกว่าได้รับประชาธิปไตยไปเต็มๆจากการที่ออกมาบอกว่าฉันจะไม่ใช้ดอลลาร์แล้วนะพระราชาของเขาถูกวิตกลางเมืองใช่ไหมการปกครองของเขาถูกเปลี่ยนระบอบการปกครอง มีการเปลี่ยนศาสนาใหม่เปลี่ยนหมดทุกสิ่งทุกอย่างจนประเทศจากที่เคยรุ่งเรืองเหลือเป็นแค่ซากปรักหักพังกลายเป็นโซนสงครามขึ้นมา นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ที่ปฏิเสธการใช้ดอลลาร์เราก็จะเห็นว่าดอลลาร์เนี่ยเป็นเงิน fiat อย่างแท้จริงคือเป็นเงินที่บังคับให้ผู้คนใช้มันด้วยอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นอำนาจทหารอำนาจกฎหมาย การจะบอกว่าดอลลาร์ back ด้วยนิวเคลียร์ก็ไม่ผิด แต่จะบอกว่ามันไม่เป็นไรนั้นเนี่ยผมเรียกว่าเป็นมุมมองแบบ defeatism คือเราคิดว่าเราไม่มีทางออก เราก็เลยต้องยอมรับมัน แต่คนที่เขาเข้าใจแล้วเขาจะพยายามหาทางออกจากอันเนี้ยคนเหล่านี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนเงินของเขาไปเป็นสินทรัพย์อย่างอื่น ไปเป็นอสังหาริมทรัพย์เป็นทองคำเป็นงานศิลปะนาฬิการถหรูต่างๆนานาเพื่อที่จะหนีออกจากดอลลาร์การมาของบิตคอยน์เนี่ยมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถหนีออกมันได้อย่างเด็ดขาดมากกว่า